สวัสดีครับ พบกับช่องโกเจ๋ง channel ครับ กินเที่ยวทัวร์ทำครัวกับโกเจ๋งครับ วันนี้มาทำอะไรดี วันนี้ผมจะมาแนะนำการปลูกผักแพรวนะฮะ อันนี้คือที่ผมทำลาบเมื่อวันก่อนแล้วมันเหลือ ก็เลยจะมา สาธิตวิธีการปลูกผักแพรวนอกพื้นที่ปกติเนี่ยผักแพรวเนี่ย ถ้าเป็นภาคเหนือเขาจะเรียกว่าผักไผ่ ภาคอีสานเรียกผักแพรวภาคกลางน่าจะเรียกว่าผักแพรวเหมือนกัน แต่ว่า ภาคใต้เนี่ยไม่มีนะฮะ พอดีผมมาอยู่ภาคใต้อ่ะ ก็เลย อยากจะปลูกกินเองนะครับ ทีนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการปลูกผักแพรวในภาคใต้เนี่ยว่าปลูกแบบไหนมันถึงจะ สวยแล้วก็โตเร็ว อ่ะมาดูอุปกรณ์เลยครับมีอยู่3อย่าง นี่ฮะอย่างแรก ดินถุงนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ เตรียมไว้เลยครับ อันที่สองก็คือกระถาง กระถางเนี่ย เอาแบบว่าไม่มีรูนะฮะเอาแบบเหมือนมันอ่างเลี้ยงปลาอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ กระถางปกติครับ สักหนึ่งใบ เกือบลืมไปนะครับ มีนี่ครับ คดมะพร้าว จะเอาใยมันนะฮะ ลองใต้กระถาง นี่ฮะ ลองเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ดินที่เราใส่ไปลงไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอากระถางเนี่ย มาแช่ในอ่างเนี่ย แล้วก็เติมน้ำครับ เพื่อไม่ให้ดินเขาไหลออกไป นี่ฮะใส่แค่นี้พอ เอารองพื้นไว้ครับ ทีนี้ก็เอาดินใส่ได้เลยครับ อันนี้ที่มาสาธิตให้ดูนี่เคยทำมาแล้วนะครับ แล้วก็กดให้แน่นๆเลยนะครับ โอเคครับแค่นี้ก็พอนะครับ นี่นะฮะ และทีนี้ เอาน้ำลดไปก่อนนะครับเปิดน้ำลดไปนิดนึง ลดให้เขาชุ่มนะครับ ทีนี้ก็เอาผักแพรวเสียบไปเลยนะครับ เสียบลงไปอย่างเงี้ยเสียบลงไปประมาณ1 นิ้วนะครับ ประมาณ1 นิ้วครับเสียบเข้าไปเลยครับ อย่าให้ก้านเขาหักนะฮะ ระยะห่างก็ประมาณสัก นิ้วครึ่งนะครับต่อต้นนะครับ เดี๋ยวเวลาเขาแตกกอมาเขาจะได้แตกกอมาสวยๆครับชิดๆกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอามาใส่ในอ่างนี้เลยนะฮะ ทีนี้ เราเปิดน้ำใส่อ่างให้เต็มครับ นี่นะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือ วิธีที่ผมใช้มาแล้วและได้ผล ก็คือ ถ้าเกิดช่วงที่เราปลูกใหม่ๆอย่างเงี้ย เอาเขาวางไว้ในที่ร่มๆนิดนึงนะครับ ให้โดนแดดนิดเดียวก็พอเดี๋ยวพอเขาติดแล้วค่อยเอาออกมาไว้วาง ตรงกลางแดดได้เลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโกเจ๋ง Channel ต่อไปนะครับจะได้มีสิ่งดีๆมานำเสนอในคลิปต่อไปครับครับสวัสดีครับ ครับมาดูกันครับหลังจากผ่านไป3 วัน ดูต้นผักแพรวครับว่าเป็นไงมั่ง โอ้โหนี่นะครับติดแล้วครับเห็นไหม เนี่ย มีใบเล็กๆครับ แตกออกมาด้วยนะครับ มาดูนะครับ ติดแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยด้านข้างเนี่ยเราพยายามใส่น้ำให้เต็มนะครับ ถ้าเกิดแห้งเราก็เติมครับไม่ต้องรดน้ำครับเดี๋ยวเขาจะดูดของเขาเองครับเนี่ย ด้านขอบอ่างเนี่ย นะเห็นไหมฮะ โอเคนะครับถือว่าสำเร็จนะครับ